สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นการ์ดตำนานบลอสซัมชุดแต่งงานนะครับผมการ์ดนี้ก็เป็นการ์ดบลอสซัมย้อมสีนั่นเองนะครับปะเราไปดูความสามารถของบลอสซัมชุดแต่งงานกันนะครับผมความสามารถที่หนึ่งนะเมื่อฉันหรือฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อสร้างก็จะมีโอกาสนะครับแปดสิบเก้าเปอร์ใช้เอฟเฟกต์ดินแดนดอกซากุระหน้าหลังหนึ่งช่องนะครับถ้าอัพเต็มสามสิบเนี่ยจะสร้างดอกซากุระที่อ่าเก้าสิบเปอร์นะมีนะครับ โอกาสหกสิบเปอร์ป้องกันขโมย marble แล้วก็มีโอกาสหกสิบเปอร์ยกเลิกผนึกการเคลื่อนย้ายของฝ่ายตรงข้ามนะความสามารถที่หนึ่งเนี่ยมีเอฟเฟกต์ดอกซากุระมีป้องกันขโมย marble แล้วก็มียกเลิกการล็อกตัวของฝ่ายตรงข้ามนะ มาต่อด้วยความสามารถที่สองนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาสเก้าสิบเปอร์เลือกหน้าหลังหกช่องแล้วก็สไลด์ดอกซากุระนะเมื่อเริ่ม turn เนี่ยก็จะมีโอกาสแปดสิบเปอร์เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าไปข้างหน้าแปดช่องนะครับอย่างไม่หมดนะเมื่อตกพื้นที่ที่มีสิ่งก่อสร้างก็จะมีโอกาสเจ็ดสิบห้าเปอร์ขโมย marble ของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายแถวคูณหกนะครับความสามารถที่สองเนี่ยมีสไลด์ดอกซากุระมีเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็มีบังคับจ่ายเงินนะครับผม ส่วนความสามารถของอัญมณี costume original บลอสซัมชุดแต่งงานหนึ่งนะครับ มีโอกาสนะครับหกสิบเปอร์ป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญของฝ่ายตรงข้ามนะ เส้นจะเล่นก็มีนะครับ หมวกโล่ซุปเปอร์นะที่นี่นะครับเป็นหมวกคุมเต๋าป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับใช้ได้สองครั้งมีชาร์โลทองส่วน orb เนี่ยเป็น orb ป้องกันการขังคุกนะครับผม จีที่สองนะคาปิบาร่ากุหลาบต้องสาบที่นี้นะครับมีเชิญมีเอฟเฟกต์กุหลาบแล้วก็มีขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถว orb เนี่ยเป็น orb ตกเมืองแล้วก็ได้เงินคืนนะครับผม จีสามนะเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนเทศนะทีนี้มีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ warp อ่ามีเนเทศใช้ได้สองครั้งนะ orb เนี่ยเป็น orb กันวิกจิตเปอร์ใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับผม และก็ จี สี่นะครับยมทูตแห่งความตายที่นี้เนี่ยมีแปลนก่อสร้างมีโดกปี้แล้วก็มีอ่าป้าย stop นะครับ orb เนี่ยเป็น orb อ่าป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะการ์ดเนี่ย อ่าสิ่งที่หายไปจากตัวเก่านะครับ ตัวเก่าเนี่ย อ่าความสามารถคล้ายๆกับการ์ดนี่แหละเพียงแต่ว่ามันจะมีสาบใช่ไหมสาบฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายแถวเป็นหุ่นกระบอกแล้วก็มีก่อสร้างแล้ววิ่งนะแต่การ์ดเนี่ย ไม่มีไงเขาตัดไอ สาบเป็นหุ่นกระบอกกับก่อสร้างแล้ววิ่งออกไปแล้วก็เติมเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าไปข้างหน้าแปดช่อง แล้วก็ ยกเลิกการล็อกตัวเนาะคือการ์ดเนี่ยถ้าถูกล็อกตัวเนี่ยมันจะเล่นลำบากเขาก็เลยให้ skill นี้มาแทนนะ ไปเราไปดู <laughs> กันในเกมนะครับว่า บลอสซัมชุดแต่งงาน น้องจะเป็นยังไงนะครับ ไปลงลีกเลยเนาะปั๊บ ปั๊บ มา เจอกับ ผีเชื่อชมุดนะ ผีเชื่อชมุดนี่มาใน หมวกราชาที่ถูกเนเทศ บัตรเชิญเพชรสีแดง อาราชาถูกเนเทศมัดเลกา อุปกรณ์เขียนแบบสีทอง ของราชาที่ถูกเนเทศโอ้โหอย่างโหดเลยทุกคน ผีเสื้อเซตเตะนะมีบัฟด้วย มีป้องกันกันขึ้นย้ายเชิญแล้ว อ่า ออกเกาะเก้าสิบห้าเปอร์อ่านี่ฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างนะสร้างเอฟเฟกต์ซากุระนะครับ เอฟเฟกต์ซากุระนี่ถูกลบด้วยพวกเปลวฟงเปลวไฟได้นะ อย่างง่าย ซากุระมานะครับ
ได้มาสำเร็จ
มันก็เป้ติด ไป เรา
ได้มาสำเร็จ
ไถไปข้างหน้าแปดช่องนะครับ เอา stop วาง แล้วเราก็ ไปไปไปก่อสร้างปั๊บ เดี๋ยวผมป้องกันนะครับไปตกเอฟเฟกต์เปลวไฟเขานะ เราจะก่อสร้าง ปั๊บ
ได้มาสำเร็จ
จากนั้นเอา stop วาง บัตรเชิญเหมือนจะไม่เชิญนะ
สิบ
ไปตกเอฟเฟกต์ซากุระ
การได้มาสำเร็จ
สไลด์ใช่ไหม ตั้งเป็น mark แล้วสไลด์ ไปเลยปั๊บ
ขโมย
สไลด์ผ่าน
มาสำเร็จ
อ่าบังคับนะครับบังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามแต่ว่าติดโคมป้องกันก็นะเชิญ
ตาฉันแล้ว
ไม่ยังไม่บังคับจ่ายเงินนะ
สิบสอง
ล้มเขาได้ไหม ไปแดงของฉัน บังคับจ่ายเงินมับอ่าบังคับฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายแถวจ่ายเงินให้เราคูณหกนะการ์ดบินขังคุกมับเออ จากนั้น เราจะทำอย่างไรดี ป๊อปวาง เรา นะสไลด์ลงแท่นกลับเมืองบังคับจ่ายเงินเนาะอ่ะปั๊บ ไปแดงของฉัน ผมว่าการ์ดเนี่ยควรจะมี ควรจะมีขังคุกนะ เออ
ตาฉันแล้ว
เราไม่เชิญนะ เดี๋ยวเราจะบังคับบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามจ่ายเงินให้เราเออ สไลด์ ไลด์ ไปลงแท่น ถ้าบังคับจ่ายเงินฝ่ายตรงข้ามจะล้ม แต่ถ้าไม่ล้มเราจะเชิญ ปั๊บบังคับจ่ายเงินเออ
ฮ่าฮ่าฉัน
มา เจอกับ
มาดูกันว่าใคร
แบมบิน่านะ ถอยก่อนไหม
เย่ได้เล่นเป็นคนแรก
ได้ถอยก่อนนะคือถ้าเราเจอกับแบมบิน่าเนี่ย
รับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
หรือพวกสายวิกอะ มีโอกาสชนะสูงเลยนะ ไม่ไถนะ แปดเปอร์เนาะ เดี๋ยวเราจะไปกัน เนี่ย <laughs> เก็บเบิ้ลไว้ก่อนนะครับเก็บเบิ้ลไว้ก่อนปั๊บ เอาไว้เล่น turn ถัดไป
สิบสอง
ปั๊บ เคลื่อนย้ายไปแถว
ตาฉันแล้ว
ดอกซากุระมานะครับดอกซากุระมาปั๊บ
Double สิบ
อืม
ตาฉันแล้ว
ปั๊บดอกซากุระมา
ห้า
ปั๊บ
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
เคลื่อนย้ายไปแถว แผ่นติด การ์ดเนี่ย เหมือนจะต้องใช้แป้นด้วยนะ จะต้องใช้แป้นก่อสร้างด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีก่อสร้างแล้ววิ่งเหมือนตัวเก่าเนาะ ควรจะมีแป้นให้น้องด้วยนะ เอา เพื่อน คือเซตที่ผมเล่นเนี่ย มันตั้งรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า มันขาดป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย แต่ในเนี้ยมันก็มีแหละ อยู่ไหนเนี่ยป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนี่ก็มีแหละแต่ว่ามันแค่ห้าสิบเปอร์ไง ขนาดหกสิบเปอร์หรือหกสิบห้าเปอร์ยังไม่ค่อยกันเลย นับภาษาอะไรกับห้าสิบเปอร์แต่ก็วัดดวง คือถ้าเรามี orb ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอ่ะ เราจะโจมตีเออเราจะใส่จี้โจมตีได้เยอะขึ้นเออ
โดยสำเร็จ ตาฉันแล้ว
เนี่ยนะ ไป ไปโจมตีเขา ไหลปั๊บ
โดยสำเร็จฟังก์ชันพิเศษ
เคลื่อนย้ายไปแถว
การได้มาสำเร็จ
บังคับจ่ายเงิน ครับอ่าจ่ายเงินฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายแถวแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามมีแค่คนเดียว <laughs> ก็บังคับคนนี้แหละยอมนะครับล้มละลาย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด
มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้
เมเรียวนะครับ การ์ดฮอตแห่งยุค <laughs> การ์ดที่ไม่เคย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ไม่เคยตายไปจากเซิร์ฟ
ยินดีต้อนรับสู่ Line เกมเศรษฐี
เขาใส่โดนกักขังดีเจมานะ หมวกอัศวินไทเทเนียม ขอลอยฟ้าหลุมดำแล้วก็
Double สิบสอง
บัตรเชิญราชาที่ถูกเนเทศนะว้าโคตรโหด พร้อมขังคุกแล้ววันนี้เออแล้วก็ไปในแถวด้วย อ่ะซากุระไม่ขึ้นนะเก้าสิบเปอร์ ไม่สิแปดสิบเก้าเปอร์เออเพราะว่ายังอัพไม่เต็มนะ แล้วก็ต้องมีคนถามแน่เฮ้ยพี่ทำไมไม่อัพไม่เต็มสามสิบล่ะคือเจ้าของก็ยังไม่ ไม่ต้องการใช้ buff นะถ้าอัพเต็มสามสิบในเว้นเนี่ยมันก็จะได้ buff ใช่ไหม buff อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมไม่ได้ไปอ่านนะ แต่ว่ามันจะได้ buff แถบเขียวสิบสี่วันทีเนี้ย
การได้มา
เจ้าของเขายังไม่รีบใช้ก็เลยอัพแค่ยี่สิบเก้าเออ มา เรา ไถไปหน้าแปดช่องนะ
การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
อ่าจากนั้นก็ สไลด์ดอกซากุระต่อนะครับสไลด์ ปั๊บ
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
นั้นก็ อ่า ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ไปวางเมืองไว้ก่อน ปั๊บเชิญไหมเอาเชิญสักทีนึง ติดโค้งกันนะเดี๋ยวเราจะทอยติดสต็อปแล้วเราก็มาลงตรงนี้บังคับจ่ายเงิน ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มีป้องกันขโมยมาเบิ้ลเนี่ย โดนแน่
ขโมย
โดนแน่ถ้ามันออก <laughs> เจ็ดสิบห้าเปอร์ยังไงมับขังคุก
มาสำเร็จมาสำเร็จ
บังคับจ่ายเงินอ่าจากนั้นนะครับเราก็สไลด์ ปั๊บสไลด์เกตหิมะ ไปแดงของฉันไหม อุ้ยไปไม่ได้ ไปบ่ได้ไปบ่ได้
ตาฉันแล้ว
อืม เกตหิมะขึ้น เกตหิมะของเมเรียวขึ้นนะ อ่าวับ
ใช้การป้องกันไหม ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว การได้มาสำเร็จ
วับ เอ๊ะ ไม่บังคับจ่ายเงินนะเมื่อกี้
ห้า ขโมยสำเร็จ
บังคับจ่ายเงินอ่า เขาจะล้มไหมนะ <laughs> คิดว่าเขาจะล้มไหมนะ ไงเพื่อนเอ้ยเมื่อกี้เราก่อสร้าง แล้วดอกซากุระขึ้น ใช่ไหมดอกซากุระขึ้นลบไอเนี่ยเกล็ดหิมะเขาด้วยเมื่อกี้ที่ผมไม่กลับก็เพราะว่ามันมีเกล็ดหิมะอยู่นะ สไลด์ไหมถ้าเกิดสไลด์นี่เราจะได้โจมตีครั้งหนึ่ง ปั๊บอ่าเหมือนจะสไลด์นะ
การได้มาสำเร็จ
ต๊อปวาง สไลด์ปั๊บ อืม ปั๊บ
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
ไปแดงของฉัน ปั๊บ เชิญ ไม่บังคับจ่ายเงินนะ เชิญไหมเชิญนะต้องเชิญแล้วล่ะ เผื่อติดกุหลาบปั๊บอ่าโดนกุหลาบเข้าไป
เย้
ไม่มีอะไร ดีนะเขาออโต้ให้ ยกเลิกวาร์ปเริ่ม turn อืม ยังไงเพื่อน มาแล้วมาแล้วหลอกให้ตายใจ <laughs> ตาตีนิดนึง ยังไง ถอย สองไปนะ
มาสำเร็จ
อืมสเปรย์เขาลบ เขาลบเอฟเฟกต์เราไปลบ stop ด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปซ้ำ เบิ้ลนิดนึงนอนคุกเออถอยต่อไหมไม่ถอยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราจะไปโจมตีเขายังไงเนี่ย อืมปั๊บ
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
เป็นแดงของฉัน ลุ้นไหลดอกซากุระอ่า ไหลดอกซากุระ ปั๊บ
การได้มาสำเร็จ
ไปถึงจุดหมายก่อสร้างนะครับเป็นแลนด์มาร์คทันทีนะเชิญ เราจะเบิ้ล ปั๊บ
สอง
ไม่วาร์ปจากนั้นเราก็ไปพื้นที่ของฉันลุ้นขังคุกลุ้นบังคับจ่ายเงิน ยังไงมับขังคุกไปทีนึงจากนั้นเราก็สไลด์ไปบังคับจ่ายเงินนะ มับ
การได้มา
บังคับจ่ายเงิน
ยอด
มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เทพีอัคคี ผีเสื้อสมุทรนะโอ้โหพร้อมเตะแล้ววันนี้ มาในหมวกหุ่นเหล็กกาไทเทเนียม ยมทูตแห่งความตาย เห็ดลูกโป่ง
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับ
รองเท้าติดปีโคร
Line เกมเศรษฐี
โอ้โห อย่างเอาเลยจ้าโหดมากโหดมาก ไถไหมเนี่ย ไถนะไถ มาบ
ฟังก์ชันพิเศษ
เคลื่อนย้ายไปในแถว ก่อสร้าง ฮะ <laughs> ซากุระไม่มานะ เก็บเบิ้ลไว้ก่อน
สิบสอง
อ่า ไม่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  ซากุระมาไหมมับมาเอาไม่เดินหน้าถอยหลังนะ เราจะเบิ้ลนะครับเบิ้ล
สิบ
ปั๊บอ่า สไลด์ดอกซากุระ ไม่สร้างแล้วกัน <laughs> แต่สไลด์อยู่ ถ้าเรา สไลด์ไปก่อนนะปั๊บ ไป ปั๊บ
ฉันแล้ว
เนี่ยผมอยากมายืนตรงเนี้ย ทำไงจะไปได้ ไปได้ไหมสิบเอ็ดได้ไหมเอ้ยได้นะได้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  ปั๊บ ก่อสร้าง ซากุระมาเออคือถ้าผมมายืนตรงเนี้ย ผีเสื้อก็จะเหาะ มาขังคุกภายแถวลำบากไง
สิบสอง
ใช่ไหมถ้าก็เหาะมาปั๊บเนี่ย เขาก็สร้างแลนด์มาร์คให้เราเออแต่ <laughs> แต่ตอนเนี้ย เริ่มจะเสียวๆแล้วเพราะว่า เปลวไฟเขาลบซากุระไปนะ ยังไง แผ่นไม่ติดนะซากุระมา เปลวไฟเขาก็มานะ เบิ้ลได้อีก
สิบสอง
วาร์ปเอาไม่วาร์ปนะ เสียโคมการไปแป้นติด ยังไง
การไม่มาสำเร็จ
ตอบมาไหม ไดเมนชั่นไหม เปลวไฟมานะ
เก้า
ยังไง กันขโมยมาเบิ้ลนะหกสิบเปอร์โอ้ยกันกันกันยังไงอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ยเหนียวไว้ลูกเหนียวไว้
การไม่มาสำเร็จ
เกิดอะไรขึ้น รอดใช่ไหมเนี่ย
ชิโย
เอ้ยน้องรอดด้วยว่ะ
ตาฉันแล้ว
โชคดีที่ของไม่ออกอ่าไถเริ่มเทิร์นนะเดี๋ยวเราจะ ไถมาตรงนี้
การไม่มาสำเร็จ
ปั๊บ อ่าปั๊บวาง เชิญ เอาไม่สไลด์นะ ที่เราเก็บเบิ้ลไว้อยู่
สิบสองขโมยสำเร็จ
ปั๊บ เป็นแดงฉัน ขังคุกมับเออจากนั้นก็เตรียมบังคับจ่ายเงินนะ เชิญเอ้าไม่สไลด์เก้าสิบเปอร์ ถ้าเชิญมา เอาไว้ก่อน <laughs> อย่าเพิ่งเชิญอย่าเพิ่งเชิญ
แล้ว
เอาไว้ช็อตสุดท้ายก่อนค่อยเชิญ เอ๊ะ เบิร์ดนะลูกเออเดี๋ยวเราจะ
สิบสอง
เราจะวาร์ปบังคับจ่ายเงินเออ ตกซากุระบังคับจ่ายเงินนะ
การไม่มา
แล้วก็ลุ้นสไลด์ด้วย ปั๊บสไลด์นะสไลด์ เอา ตอบวาง ปั๊บ จากนั้นก็กลับเมือง บังคับจ่ายเงินปั๊บโอ้โหไม่จ่ายไม่จ่ายเชิญไหมยังไม่เชิญ
ตาฉันแล้ว
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายก็เชิญแล้วกัน
เก้า
อ่าไม่วับ
ขโมยสำเร็จ เวลาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ไปแดงฉัน ยังไงฮึบโอ้โห ไม่บังคับจ่ายเงินนะ ถ้าเกิดบังคับจ่ายเงินแล้วเชิญมาไม่แน่เนี่ย มา ปั๊บบังคับจ่ายเงินเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็เชิญนะ เชิญมียกเว้นไหมเนี่ยถ้ามียกเว้นนี่กรี๊ดเลยเนี่ย
ยอด
อัพล้มอะไรโอ้ยเกือบไปแล้วถ้าเกิดก็มียกเว้นเนี่ยเขาไม่ตายสวนคืนเราอาจจะหงายท้องก็ได้ อ่ะเป็นไงบ้าง มันก็พอได้อยู่นะ การ์ดเนี่ยมันก็พอได้อยู่ มันอยู่ที่ใครชอบเล่นสายเนี่ย เนี่ยสายสไลด์หรือเปล่าคือการ์ดเนี่ยอย่างน้อยๆอ่ะก็ตัดสายวิกออกไปได้เลยนะครับเพราะว่าเก่งกับสายวิกอ่ะตัวเนี้ย นะ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครสนใจการ์ดนี้ก็ไปจัดกันได้นะตำนานบลอสซัมชุดแต่งงานนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย